อ่าครับ
นี่ As Weldment
อืม
อ่ะ
มันคืออะไรครับ ให้พี่ป๋องเล่นให้เพื่อนดูเลยดีกว่าอันนี้
อ่ะโอเค แต่อันนี้เราต้องสมัครก่อนนะครับ เพราะว่าอืมอันนี้จะเป็นในส่วนของแอปใหม่นะครับ ที่ทาง AppliCAD ทำขึ้นมานะครับ ก็เอ่อคอนเซปต์นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปใช้งานในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เราเข้าไปที่ในส่วนของตัวอ่า AppZMenu นะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครนะครับ ในส่วนของตัว user account ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาคลิกในส่วนของตัว utility ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว
พี่ป๋องต้องแชร์
พี่ป๋องแชร์แชร์หน่อย
แชร์แชร์แชร์
แชร์สกรีนแบบใหม่ครับ
ต้องแชร์ใช่ไหม
แชร์ screen แชร์สกรีนครับ
อ๋อโอเค โทษทีครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งอ๋อแชร์ ผมแชร์อยู่นะ หรือว่าหรือว่าต้อง stop อีกที
อ่า พี่ต้องแชร์หน้าจอเลยเพราะว่าแอป AppZMenu มันแยกออกจาก SolidWorks พี่
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่ปิดตัว SolidWorks ก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ต้องเปิด SolidWorks มันอยู่ดี
โอเค เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งเอ่อ
แล้วพี่เป๊กไปเล่นสงกรานต์มาเนี่ยแบบปีนี้ ออกไปป่ะ
ไปไปมาแล้วโดนรวบมาแล้วก็เลยกลับมานั่งอยู่นี่พี่
อ่ะโอเค
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่เชียงใหม่
เหรอ
ใช่ครับ
หนาวไหม
อ่ะ
โดนโดนสาธารณสุขตำบลกักตัวอยู่เนี่ย
ออกมาแล้ว
อ่ะโอเคมาแล้วอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับเพิ่มเติมก็คือเอ่อเราเข้าไปในส่วนของทางอ่า แอป menu dot com นะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครนะครับ ในส่วนของ user account นะครับ จากนั้นนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วไปยืนยันในเมลอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พอยืนยันเสร็จนะครับ ก็จะมีลิงก์อันนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้ามานะครับ <coughs> พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เรามาในส่วนของตัว utility นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวตัวแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราติดตั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในส่วนของตัว Weldment หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ทาง AppliCAD เตรียมไว้ให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมล็อกอินก่อนนะครับอ่ะโอเค นี้ล็อกอินโอเคนะครับ จากนั้นก็มาหาในส่วนที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับของตัวเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับหลายอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส ยู เอช นะครับ Weldment นะครับ ก็สามารถที่จะกด install ได้นะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาในการ install สักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับไฟล์ที่เรา ติดตั้งลงไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมดาวน์โหลดในส่วนของตัว ไอ เอส นะครับ Weldment นะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นแสดงว่ามีการดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็มันจะมาอยู่ในส่วนของแท็บดาวน์โหลดนะครับ เราก็สามารถที่จะกดในส่วนของตัว Other ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถรันในส่วนของตัว ไอ เอส Weldment Profile ตัวนี้ได้นะครับ ก็กดรันนะครับ ตัว ไฟล์มันก็จะโดน install ไปที่ path default ของตัว Weldment Profile นะครับ ก็คือจะอยู่ในที่ ได C Program File แล้วก็
ไอ้สี่
SolidWorks Corp แล้วก็ Link แล้วก็ English Weldment Profile นะครับ อ่ะ โอเค ซึ่งในส่วนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผม เปิดในส่วนของตัว SolidWorks ขึ้นมานะครับ
หน้าจอต้องปรับปรุงนิดนึงนะไอคอนเต็มเลย พอจะเลือกเลือกไม่ถูกไอคอนไหนเนี่ย Composer SolidWorks หมดทุกเจ้า
หาไม่เจอ
คนทำงานโถ
งานเต็มเลยพี่
เดี๋ยวโชว์จะจองเลยไอ้เป๊ก
เฮ้ยจอผมโคตรสะอาดบอกเลย
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าอะไรไม่ได้ทำงาน
อ่ะ
ผม ผม hide component ไว้
โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเขียนนะครับ แล้วก็ลองดึงในส่วนของตัว Weldment Profile ขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ อ่ะ ผมเขียนง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็ อ่า นะครับ จากนั้นก็ไปที่ในส่วนของตัว Weldment นะครับ <coughs> ก็ไปเปิดขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็เลือกในส่วนของ Structure Member นะครับ ตรงนี้เป็นโฟลเดอร์นะครับ ที่ตัว path มันผูกไว้แล้วนะครับ ก็เราก็สามารถเข้ามาเลือกในส่วนของตัว category นะครับ ตามที่เราต้องการได้หรือ type ต่างๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทาง AppliCAD ก็จะทำอัพเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาเลือกแล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองคลิกสักตัวหนึ่ง <coughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่ะตัวโปรไฟล์ผมเล็กไปนะครับ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว H beam นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถมาดาวน์โหลดแล้วก็เลือกไปใช้งานได้นะครับ อ่า มีเพิ่มเติมไหมครับพี่
อืม
ถามพี่เป๊กหน่อยสิ
ฮัลโหลครับ
ฮะอะไรนะครับ
ถามพี่เป๊กหน่อยว่า H beam กับ I beam เนี่ยเขาดูต่างกันยังไงอะครับ
อ่า H H มันมันจะไม่มีองศา slope พี่ตรงตรงปีก beam อ่ะใช่ครับ
อ่ะจริงเหรอ
ตรงปีกตรงนี้
ผม
มันจะมันจะไปตรงๆใช่ครับถ้า
ใช่ไหมฮะ
I beam มันจะมีองศา slope ครับพี่
อันนี้เรียก H beam หรือ
ไว้สำหรับ
I beam อะครับ
อันนี้ I beam ครับ
นั่นนั่นนั่นนะพี่พี่ป๋องผิดนะเป็นไง
อ๋อ
ใช่เหรอวะ
พี่เป๊ก พี่เป๊กแกไม่ตันจริงๆนะเนี่ยแก
ใช่เหรอ
โอ้เชื่อหมอดิ
ตอบได้
อันอันนี้เขียน H H B
อันนี้อันนี้ wide flange อันนี้ wide flange
เออ
นี่
อ่าแบบนี้ป่ะ อันนี้ไม่มีองศาป่ะ
ไอ้นี่ผมว่า I beam
อันนี้ I beam
นี่ แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อืมพี่ดูผิดแล้ว
กี้เมื่อกี้ H B
เออ
เอช บี ย่อมาจาก I beam
อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็น
เมื่อกี้ไม่กี่แก้ว
เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งจากแอปเมนูนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Weldment เยอะๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นการเพิ่มมาตรฐานเข้าไปนะครับ
ครับ
ใครอยากได้ อ่าเพิ่มเติมโปรไฟล์แปลกๆพิเศษที่แกทำเอง คุยกันแจ้งได้ นะครับ